เพื่อนที่รู้จักกันมาสิบสี่ปี มาอาสาทำบัญชีบริษัทให้ แล้วโกงอ่ะ
ปัจจุบันของที่ผ่านมา อันนั้น กระอักเลือดไหมช่วงห้าหกปีที่ผ่านมา
มีมีมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์บอกอ่ะหกหกหกหนึ่งหกสาม
อืม ถึงหกสามเออ
อันนั้นคือวิกฤตใหญ่
นั่นไง
เพื่อนที่รู้จักกันมาสิบสี่ปี มาอาสาทำบัญชีบริษัทให้ แล้วโกงอ่ะ ก็คือเอายอดเปล่าไปเสนอแล้วก็ไว้ใจ อย่างเงี้ยต้องมาเคลียร์ต้องมีคดีความกันจนเนี้ยเพิ่งมาจบเพิ่งมาจบหกเจ็ดเนี่ยครับ เพราะนั้นมันก็เป็นเงินจำนวนมากเหมือนกันสำหรับเรานะ
ครับ แต่โดยดวงคุณจากที่ที่ของอาจารย์ลักษณ์บอกอ่ะคือมันกำลังกลับมา
อ่า ครับ
และตอนนี้เป็น
ครับ
part ของอนาคตมันถึงเวลาที่ พี่ลุง จะถามอาจารย์แล้วในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นยังไง ในเรื่องของอะไร พี่ลุงลองได้เลยครับ
ครับ เอ่ออยากเรียนถามอาจารย์ในเรื่องของนี้แหละครับที่ในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยฮะ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ตามดวงนี้ ดาวพฤหัสบดีจรทับดวงชะตาเมื่อวันที่สิบสามพฤษภา
ครับ
ถึงสองตุลาคมปีนี้เป็นจังหวะที่หนึ่ง มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแต่มันมีมุมที่มีเรียกว่า มีการทบทวนบางอย่างหรือมีการรอจังหวะบางอย่าง
อ่าฮะ
ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมมันเป็นจังหวะที่จะไปทำในบริบทบางอย่างที่เราถนัดแล้วก็กลับมาตะลุยมันให้มีโอกาสเกิดสำเร็จมีเป็นหลังยี่สิบสองธันวาคมปีนี้หรือไปทำไปแล้วแล้วไปล้อนไปเปิดตัวไปปรากฏหลังยี่สิบสองธันวาคมปีนี้ไปถึงจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมปีปีหกเก้า อะไรอะไร ที่คิดตริตรึกลงมือกระทำสำเร็จทุกประการฟันธง ชัดเจนไหมและฟังให้ดีนะหลังจากวันที่ยี่สิบมีนาคมไปแล้วของปีหกเก้า ไปจนถึงตุลาคมปีหกเก้าคือปีหน้าจะได้เงินขยันยิ่งรวยยิ่งได้ยิ่งมียิ่งเป็นสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์ฟันธง
Amarin ทีวี